สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับน้องอ้อมนะครับ วันนี้ จากเพจ DinForCash นะครับ วันนี้น้องอ้อมแล้วก็กับแฟนนะครับ ได้โฉนดจากเราไปแล้วนะครับ จากผ่อนมาไม่กี่เดือนเองนะครับ ก็ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยอยากจะสัมภาษณ์น้องอ้อมหน่อยครับว่าตั้งแต่เข้าโครงการกับ DinForCash นะครับ ในการผ่อนเนี่ย มีความรู้สึกยังไงบ้างตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่ามาเห็นเพจเราได้ยังไงแล้ว มั่นใจมากน้อยขนาดไหนที่ที่มาผ่อนแล้วก็วันนี้มาโอนที่ดินนะครับ
เริ่มแรกเลยนะคะ หนูเป็นคนที่ว่าไม่มีอะไรเลย ไม่มีบ้านไม่มีที่มาอยู่กับแฟนคือไม่มีอะไร เช่าที่เขาอยู่แล้วก็สร้างบ้านบนที่เขาแบบว่า คือแบบไม่ไม่ ไม่แบบอะไรอะไม่ ไม่แข็งแรงแบบนี้เขาให้เช่าแบบไม่แข็งแรง อยู่มาวันหนึ่งเจ้าของที่เขาบอกว่าเออเขาจะขอที่คืนเขาจะแบ่งให้ลูกหลาน แล้วก็หนูทำไงทำไงได้ทีนี้ หาหาทั่วเลยค่ะ หา search หาเพจที่ดินที่ไหนขาย แล้วก็มาเจอกับเพจของพี่เขาเนี่ยค่ะ แล้วก็ชวนแฟนไปดูเห็นว่าอ๋ออยู่ท่าเรือใกล้ๆนี้เอง แล้วก็ได้มาผ่อนกับพี่เขาเอ่อดาวก็หนึ่งหมื่นสบายมากค่ะ ผ่อนเดือนละห้าพันบาทเอง แล้วก็พี่ใจดีใจดีมากที่สุดเลยค่ะ แล้วก็เอ่อ ให้คำปรึกษาทุกอย่าง วันไหนเราจะสร้างบ้านพี่รับเหมาพี่ก็ แนะนำเราได้เหมือนกันค่ะ
ครับ ก็วันนี้ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับกับน้องอ้อมนะครับ แล้วก็ อยากถามความรู้สึกนิดนึงครับว่ากลัวไหมครับ มั่นมั่นใจไหมครับว่า มันมีแบบนี้จริงเหรอแล้วผ่อนแล้วจะได้ที่ดินไหมมีความกลัวไหมฮะตอนแรก
ตอนแรกก็ คิดนิดนึงแต่พอมาเจอกับพี่คุย แล้วก็ ก็ดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยเลยโอเค ตัดสินใจลองดูลองดูสักครั้งไม่เสียหายอะไร
ครับ ครับวันนี้ก็ได้เป็นโฉนดของตัวเองแล้วนะครับ
ค่ะ
จริงๆสองใบนะครับ ใบแรกโอนไปแล้วนะครับ วันนี้มาโอนใบที่สองนะครับ ก็ยินดีด้วยครับ อันนี้ก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับมาให้ดูนิดนึง เปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ซื้อขายเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงวันที่วันนี้พอดีนะฮะ นะครับ โอเค ก็ยินดีด้วยนะครับ วันนี้มอบโฉนดให้เลย
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ ครับ